Okay, สวัสดีครับพี่น้องจ๋า Today we are twenty kilometers south of Hamburg in a nice camping place and the sun is shining, shining same as my wife, which looks so handsome, not handsome, beautiful, <laughs> looks so good <laughs> for being in a camping. <laughs> Okay.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้อายกับป๊าอยู่เยอรมันแล้วเนาะ มาหอดเมื่อคืนนี่ตอนประมาณ we are right here like a five p m right?
Hmm.
ประมาณห้าโมงแลงเนาะจ๊ะเนาะเอ่อพยากรณ์อากาศแล้วพายุมันจะเข้าจะบ่อยากเอ่อขับรถตอนที่ฝนตกนะจ๊ะเนาะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเราหยุดอยู่แคมป์นี้สองวันเพราะว่าเนาะไอบอกพ่อใหญ่ว่าเราหยุดสองวันเนาะพ่อใหญ่บอกโอเคสันแล้วรอบๆนี่นะเป็นเอ่อป่าหมดเลยจ้ะป่ารอบๆเลยไอก็เลยย่างเมื่อวานนี้ไอไอได้เห็ดผึ้งอันนี้เป็นเห็ดผึ้งเยอรมันสามดอกจาก around the camping เนาะป้าเนาะแล้วเขาก็มีแบบว่าแบล็คเบอรี่ยังบ่สุกด้วยจ้ะแบล็คเบอรี่ก็มีอือฮึแล้วมื้อนี้พอไอได้เป็นเอ่อเป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะสามดอกบ่มีหน่อเลยจ้ะไอก็เลยจะมาเป็นทำเมนูใส่คั่วไข่พาพี่น้องกินเนาะจ้ะเนาะเป็นเมนูง่ายๆ แล้วไอก็จะตำหัวผักด้วยจ้ะอันนี้เป็นหัวผักนะจ๊ะเนาะจะตำทำเป็นแบบเมนูง่ายๆ พาพี่น้องกินเลยจ้ะอืม แต่ตอนนี้รอกระทะร้อนเนาะจ๊ะเนาะคือไอบอกเลยจ้ะไอคิดว่าเอ่อบรรยากาศดีเนาะป๊าเนาะ Is is here is uh, not so hot, not so cold.
No, perfect.
How far from uh, Ludvika, like a one thousand two kilometer?
Yes, something like this.
พวกไอเอ่อโอ้ยไอตำมันนี่บ่ได้จ้ะ พวกไอมาจากลูสวิกาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโล บรรยากาศแบบดีมากเลยประมาณ ยี่สิบห้า องศาจ้ะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไอจะเอาไปตำข้างล่างนะจ๊ะเด้อ เพราะว่า <laughs> โต๊ะมันบ่ได้จ้ะเรามาตำเนาะเออนี่แต่งตัวสวยมาก อันนี้เป็นชุดจากมันโมเอ่อ the sponsor is <laughs> Mister ชองเป้
Ah, the sponsor, yes, his sponsor is for a long time, the sponsor.
ได้เอ็ดแล้วเนาะ ใส่น้ำมันลงไปคั่วแบบง่ายๆเลยเนาะมื้อนี้พาพี่น้องกินเห็ดผึ้งเยอรมันจ้ะใส่กระเทียม หลายคนเพิ่นบอกว่าให้อายเอาไปต้มก่อนปรุง แต่ว่าอายคิดว่าถ้าสมมติว่าเฮาผัดแบบนี้นะมันจะหอมกว่าเนาะอาจจะผัดเลยจ้ะผัดใส่ไข่
They are really fresh mushroom, huh, from yesterday.
Yeah.
Huh? Uh, hello, Pinongcha. Uh, you know, my wife today, she looks so pretty, so beautiful with that new shirt that I sponsorized. <laughs> Ay, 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 ay. She's cooking. Uh, She's so happy because today she can cook decent food because we have been eating on board of the ferry
เบอร์นี้ All the time.
all the time and sandwich and whatever, which is not too good.
อืม นี่จ้ะพี่ น้องเนี่ย ลูก
Mm.
Smell good เนาะบ้านเนาะสลิดค่ะ
Yeah. Mm. Sticky rice, same as Kusuman, huh?
Yes. เอออันหนึ่งแบบนี้จ้ะ สะดวกสบายมากเลย กินร้อนๆทุกวันอร่อย หอมลงไป แม่ใหญ่
I don't know the name.
แม่ใหญ่อยู่เอ่อคนตากมาตากผ้าเนาะปะเนาะ He say โอ้ looking good ว่ะ <laughs> เนาะปะเนาะ
<laughs>
นี่จ้า เสร็จแล้ว ว้าว looking yummy นะ
Mm.
บรรยากาศดีมากเลยเยอรมันเปรียบเทียบใส่สวีเดนคนละอย่างเลยจ้ะ Sweden and here is really different เนาะมาเนาะ Sweden is really cold now, that's why we move here. กินสิบบาทไหมปกติกินห้าบาทเดี๋ยวนี้เพิ่มจ้ะสิบบาท แล้วก็ปิดไว้เนาะ อันนี้ไอ้ก็เอาไว้อุ่นตอนแลงกินสองเทื่อจ้ะอืมหอมมากเลย ว้าวว้าวกินก่อนเด้อข้าวเจ้าแม่ อร่อย อร่อยมาก ส้มตำ มื้อนี้ตำบ่เผ็ดเลยจ้ะ ใส่แบบไม่เผ็ดไม่เผ็ดจ้ะ มะเขือเขือ มะเขือเขือลงไป มะนาว ถ้าใส่ไอใส่ปลาแดกใหม่เนี่ยไอจะไม่ใส่ชูรสเลยจ้ะ มันเป๊ะ มันเป๊ะทุกอย่าง ใส่พริกไม้ลงไป แต่งตัวสวยโพดพ่อใหญ่บอกว่า you are so beautiful in the camping ไปค่ะ ล็อก ชิมชิมชิมอร่อยมาก
อร่อย
อืม
Mm.
แบบแซ่บ
I sap.
เดี๋ยวค่อยเทจ้ะ
I have to cook my. Uh,
ได้จ้ะนี่อร่อยมากเหมือนส้มตำเลยชีวิตติดดินอีหลีเลยอ่ะอยู่ง่ายๆกินง่ายๆจ้ะบ่รวยเงินบ่รวยท้องแต่รวยความสุขจ้าสองเมนูไปเสร็จแล้วค่ะน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
Okay.
หนึ่งสองสาม
One, two, three. สวัสดีครับพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาได้จ้ามากินข้าวเที่ยงกับพวกอายป้าก็ what you call this อันนี้บ่แม่นเสียงอันนั้นนะจ๊ะเว้าอีกก่อน
Ravioli.
and
S- smoked salmon.
smoked salmon จ้ะ
Mhm.
กินผักสามสี่ชนิดพอบดังนะจ๊ะข้างๆมีไออีดนะ
Yes, yes.
กินหิว
Me too, I will eat. Um,
ส้มตำอืม
C'est bon? It's good?
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เห็ดผึ้งเยอรมันนี่มันแซ่บกว่าจังหน่อยเพราะว่ามันแน่นเนาะส้มตำบ่แม่นหัวเซเลอรี่เด้อจ้ะหัวหยังจำบ่ได้
So you went to search this uh, mushroom yesterday at uh, six o'clock, almost at night time. Huh?
อืมอืมอร่อยเป็นเทื่อแรกที่แบบว่ามีความหนาวมาเนาะ ความหนาวสวีเดน เริ่มหนาวแล้วนะปะเนาะ In Sweden is cold แล้วนะปะเนาะ
Yes, it starts to be very cold at night and even during the day.
อือฮึ
Huh?
พ่อใหญ่บ่มักหนาวเนาะ ฝรั่งเศสหนาวมันก็บ่ซ้ำทางตอนเหนือของยุโรปจ้ะ อร่อยไหมคะ
Very beautiful sky. Huh?
อือฮึ
We are very lucky so far. We had almost every day good weather.
อือฮึ
Huh?
อืมมาแบบคุณหญิงพจมานจำน้ำปลาแดกอืมอร่อย
This is your your bread.
อือฮึกินหยังก็บ่แล้วจ้ะเบอร์เกอร์นะปอนนะ
Mm.
yesterday อะ
Mm.
กินเบอร์เกอร์
But you, we did a very, very quick trip.
กิน พิซซ่า
Huh?
อือกับปลากิน ขนมบ่อยู่ท้องมันคือกินข้าวคนอีสานแล้วเนาะปากบอกว่าเขาเฮ็ดทริปได้ดีมากเลย เมื่อวานเนี่ย มาจากมันโมเนาะ มาจากมันโมแล้วก็ข้ามเดนมาร์ก แล้ว
No?
แล้วแล้วก็ข้ามมา อยู่เยอรมันเลยอะเร็วมากเลย Three country in one day เนาะปะเนาะ
Mm. Yeah.
<laughs>
We get up in Sweden and we sleep in uh, Germany, going through and have lunch uh, in Denmark.
อือฮึ อ่ะ อืม
<laughs>
อืมแซ่บอืมอร่อยเห็ดผึ้งไอ้แซ่บแซ่บ
Living like gypsies, happy life. Huh?
อืม
You like?
อือ
Mm.
It's freedom. Huh?
พ่อใหญ่บอกว่าเบิ่งเสียงเก้าอี้พ่อใหญ่บอกว่าใช้ชีวิตแบบจิปซีนี่ก็มีความสุขดีจ้ะจิปซีคือคนที่บ่มีบ้านเนาะมีแค่รถคาราวานเนาะป่ะเนาะ They have the group เนาะป่ะเนาะ
Hmm?
แล้วก็คือ
The gypsy.
อืม
Hmm? It's a family, in fact, big family.
อือฮึ อือฮึแล้วเขาก็สิย้ายไปเรื่อย Where is warm country เดี๋ยวก็ move เนาะป่ะเนาะอืมใช้ชีวิตแบบนั้นพวกอายก็สิเป็นจิปซีแล้วล่ะจ้ะบ่มีเรือนบ่มีซานอยู่อืมแมงวันอือหือสงสัยหิวข้าวกินเอากินเอาพ่อใหญ่เนาะเพิ่นไป reception เนาะจ้ะเนาะเพิ่นไปถามพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยแหวกกฎหมายกฎหมายเรื่องหาเห็ดว่าจั่งใดจั่งใดเนาะคนในออฟฟิศเพิ่นบอกว่าหาให้ได้คนละสองกิโลต่อคนนะจ๊ะเนาะอิหยังประมาณนี้เนาะบ่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตแต่หาแค่พอกินก็คือไม่เกินสองกิโลจ้ะอืมไอ้สองคนก็สี่กิโลเขาก็ต้องเคารพกฎหมายของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอืมเพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่าถ้าถูกตำรวจจับนี่จะจ่ายเองเลยเด้อพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนที่แบบว่าถ้าเธอแหวกน่ะเพิ่นยอมจ่ายในหลายๆอย่างจ้ะในการเที่ยวช้อปปิ้งกินเพิ่นจะจ่ายแต่ถ้าเฮ็ดผิดกฎหมายแต่ถ้าสุดท้ายมันก็ต้องช่วยแหละแต่เพิ่นเว้านะคือเพิ่นบ่อยากให้แหวกกฎเนาะจ้ะเนาะเออนั่นแหละจ้ะเราบ่สามารถเฮ็ดตามใจเจ้าของคืออยู่สวีเดนได้เนาะเพราะว่าแต่ละประเทศที่ไปนี่คือเราสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงหาก็คือกฎหมายของเขาอืมแล้วก็มีคนเม้นมาว่าแล้วทำไมไม่ไปหาที่ฝรั่งเศสเห็ดก็เยอะฝรั่งเศสเขตที่อายอยู่โดยส่วนมากแล้วจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวจ้ะพื้นที่ส่วนตัวการหาเห็ดค่อนข้างที่จะยากบ่คือสวีเดนฝรั่งเศสป่าส่วนตัวเยอะเขาสามารถดำเนินคดีกับเราได้จ้ะข้อหาบุกรุกถ้าถามว่าป่าสาธารณะมีบ่มีแต่ก็บ่หลายที่อายไปสามสี่ป่าน่ะเป็นป่าสาธารณะหมดจ้ะที่ไปเบิ่งแล้วมันบ่มีเห็ดอืมแต่ถ้าสมมุติว่าถามว่ามัน เจ้าของเขาเขียวบ่เขียวบ่เขียวเขาก็เขียนไพวีไพวีไพวีมาเลยอะไพเวทนะนะอืมมันก็เฮาก็บ่สบายใจแต่ไปสวีเดนนี่เฮาก็อุ่นใจ อยู่นี่ก็ป่าก็เยอะเนาะอยู่เดนมาร์กเอ้ยอยู่เยอรมันแบบนี้นะอืม หลายสิ่งหลายอย่างจ้ะ ได้เที่ยวนำ หาเห็ดนำ ความสุข อืมอร่อยมาก อันนี้
Good.
ขวา ขวา <laughs> ขวา
Mm. You look too good for me. I have a t-shirt, I should have a tie, dress properly.
แม่บอกว่าเธอดูดีสำหรับฉันฉันต้องใส่สูท and necktie อิ่มแล้วเด้อจ้าเด้อ คำสุดท้ายเนาะ สิกินอีกอยู่จังหน่อยจ้ะ แต่ว่า พยายามเพิ่นอิ่มแล้ว สำหรับมื้อนี้อายกับป้าก็ขออนุญาตไปก่อนได้จ้ะเด้อขอขอบคุณทุกคน ทุกกำลังใจที่มีให้ KPP and
J P.
บ๊ายบาย
Bye bye. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องจ้า.